สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันอังคารที่ 8 พฤศจิกายน กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คลิปนี้จะเป็นคลิปของ EP 1 ในค่ำคืนวันอังคารนี้นะครับ วันนี้มี 2 EP นะ คือ EP 1 กับ EP 2 ฟัง EP 1 แล้วอย่าลืมฟัง EP 2 ด้วย ส่วนใน EP 1 นี้ครับคัดเฉพาะคู่ที่มั่นใจสุดจัดชุดจัดเดี่ยวของมันจะมีนำมาฝาก 3 คู่ และอยู่ในบุนเดสลีกาเยอรมันล้วนๆ เกมคู่แรกครับโวล์ฟบวกกับดอร์ทมุนด์ คู่ที่ 2 ครับโบคุมกับมึนเช่นกลัดบัค ปิดท้ายด้วยบาเยิร์นกับเบรเมนห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ และรบกวนครับทุกท่านที่มารับชมรับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กันไว้ด้วยนะ ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งจริงๆ มาเริ่มต้นเช็คข้อมูลส่องพูดูแฮนดิแคปเกมคู่แรกครับโวล์ฟบวกกับดอร์ทมุนด์ ในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันแข่งขันกันเร็วสุด เที่ยงคืนครึ่ง สนนราคาให้ทีมเยือนดอร์ทมุนด์บุกมาต่อที่ครึ่งลูก-10 สถานการณ์ปัจจุบันในตารางลีกนะครับเจ้าบ้านโวล์ฟบวกอยู่อันดับที่ 11 ของตาราง มีอยู่ 17 คะแนน ในขณะที่ดอร์ทมุนด์ทีมเยือนครับอยู่อันดับที่ 4 ของตาราง มีอยู่ 25 คะแนน สถานการณ์ตอนนี้คือโวล์ฟบวกก็วนๆอยู่ประมาณกลางตาราง ในขณะที่ดอร์ทมุนด์ก็วนๆอยู่หัวตาราง และแน่นอนครับพวกเขาคือหนึ่งในทีมที่ยังสามารถ ลุ้นแชมป์ลีกได้นะนอกเหนือจากพื้นที่ยุโรปแล้ว ผลงาน 5 เกมหลังสุดของเจ้าบ้านโวล์ฟบวกครับอยู่ในช่วงที่ดี เป็นทีมเก่งเล็กเลยก็ว่าได้ครับ 5 เกมหลังสุดไม่แพ้เลย ชนะ 3 เสมอ 2 ในแง่การลงทุนก็ไม่ขาดทุนเลยครับกำไร 3 เกมเจ้า 2 เกม ก็ต้องบอกว่าดีทั้งผลงานดีทั้งการ ทำกำไร เรียกว่าหวังผลกินหรูอยู่สบายได้ ในขณะที่ดอร์ทมุนด์กับ 5 เกมหลังสุดรวมทุกรายการก็ดีเช่นเดียวกัน พวกเขาไม่แพ้เลย ชนะ 3 เสมอ 2 ในแง่การลงทุนพวกเขากำไร 4 เกม ขาดทุน 1 เกม หักลบกบหนี้แล้วก็กินหรูอยู่สบายเช่นเดียวกัน เพราะนั้นบอกเลยครับว่าในผลงาน องค์รวม 5 เกมหลังสุด ดูดีด้วยกันทั้งคู่ เพียงแต่ความยากง่ายของคู่แข่งก็แล้วแต่ท่านจะมองนะ ในแง่การลงทุนก็เหลี่ยมพอๆกัน อย่างไรก็ตามครับสถิติการเจอกันของเกมคู่นี้ 5 ครั้งหลังสุด ปรากฏว่าเป็นดอร์ทมุนด์ที่เก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมดนะ นี่คือภาพรวมของข้อมูลพื้นฐาน ทั้งอันดับและคะแนนในตาราง ผลงาน 5 เกมหลังสุดของทั้งสองฝั่ง การลงทุน <coughs> และ ปิดท้ายด้วย สถิติการเจอกัน ส่วนนี้คงต้องยกให้ดอร์ทมุนด์ดูดีกว่า มาส่องพูดูแฮนดิแคปจากบรรดา5เจ้าท็อป วันนี้คาดการเกมคู่นี้ไว้ว่าอย่างไร ดูเหมือนว่าวันนี้ เจ้าจะเชื่อใจดอร์ทมุนด์ทีมเยือนมากกว่า มีการปรับราคาลดลง ทั้งหมด5รายเลย เห็นพ้องต้องกันหมดให้ทีมเยือนชนะ ช่องเสมอปรับเพิ่มขึ้นทั้งหมด ช่องบ้านมีเพิ่มขึ้น3ลดลง2นะ มีย้อนแย้งนิดหน่อย แต่ที่หลักๆก็คือช่องทีมเยือนชนะ ตัวแฮนดิแคปไปราคาทีมนอกบ้านมาต่อในบ้าน ครึ่งลูก เจ้ายังเชื่อว่าทีมนอกบ้านอย่างดอร์ทมุนด์จะสามารถเก็บกินแฮนดิแคปนี้ได้สำเร็จ ในขณะที่บอลรองเจ้าบ้านหมวบวกที่ฟอร์มดีไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน แต่วันนี้เจ้ามองว่าไม่น่าจะรอดนะ น่าจะแพ้แฮนดิแคปนี้ เพราะนั้นทั้งพูทั้งแฮนดิแคปยืนอยู่ฝั่งดอร์ทมุนด์เหมือนกันเลย บวกกับข้อมูลพื้นฐานเมื่อสักครู่ อยู่ดอร์ทมุนด์ครับ นะ ตามเสือเหลือง เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด10ดาวตัวที่1ครับ มาคู่ที่2ครับ เช็คข้อมูล2พูดูแฮนดิแคปครับ โบคุ้มกับมึนเช่นกลัดบัตร ในศึกเดียวกันครับบุนเดสกาครับ แต่ขยับเวลามาแข่งตอน 2:30 สนนราคาให้ทีมเยือนมึนเช่นกลัดบัตรบุกต่อที่ครึ่งลูก-10สถานการณ์ของทั้ง2ทีมนี้ในตารางลีกนะครับ เจ้าบ้านโบคุ้ม ยังอยู่อันดับที่17เป็นรองบ๊วยครับ มีอยู่แค่7คะแนน ยังอ่อนๆแอดๆนะสำหรับโบคุ้ม ในขณะที่มึนเช่นกันบัตรครับอยู่อันดับที่8ของตารางมีอยู่19คะแนน ก็ทรงๆอยู่กลางตารางไม่ดีไม่แย่ อย่างไรก็ตามครับมาดูผลงาน5เกมหลังสุดของทั้งคู่ โบคุ้มครับ5เกมหลังพวกเขาชนะ2แพ้3อยู่ในฟอร์มปานกลาง ไม่ถึงกับแย่เหมือนช่วงต้นๆที่แพ้รัวๆก็ยังมีเกมที่ชนะให้เห็นบ้างนะในระยะหลังนี้ กำไร2เกมครับขาดทุน3เกมครับห่างลบกับหนี้แล้วก็ยังเข้าเนื้อนะ ส่วนทางมึนเช่นกันบัตรครับทีมจากโซนกลางตาราง5เกมหลังสุดชนะ1เสมอ1แพ้3ก็จะบอกว่า ถ้าบอกโมคุ้มปานกลางอันนี้มึนเช่นกันบัตรต้องบอกว่า เอียงไปทางแย่เลยนะ เพราะพวกเขาทำผลงานได้แย่กว่าโมคุ้มด้วยซ้ำไปทั้งที่ชื่อชั้นดูดีกว่าเยอะ และแน่นอนครับมาสะท้อนที่การลงทุนด้วยกำไรได้แค่เกมเดียว ขาดทุน3เกมเจ้า1เกม เข้าเนื้อแบบยับยับเหมือนกันกับสำหรับเหมือนเช่นกันบัตร ก็เรียกว่าผลงานภาพรวมของทั้ง2ทีมนี้ แม้จะไม่ค่อยดีด้วยกันทั้งคู่แต่ โมคุ้มก็ยังดูน่าเชื่อถือกว่านะ ในขณะที่สถิติการเจอกัน5ครั้งหลังสุด ก็ต้องยกให้มึนเช่นกันบัตดูดีกว่าครับโดยเฉพาะในเกมลีกที่เจอกันมาเมื่อฤดูกาลก่อน มึนเช่นกันบัตเอาชนะได้ทั้งไปและกลับนะ ก็แสดงว่าสถิติการเจอกันเนี่ยเป็นมึนเช่นกันบัตดูดีกว่า แต่ถ้าเป็นผลงาน5เกมหลัง แล้วก็การลงทุนอ่ะ โมคุมดูเหลื่อมๆกว่า แต่เมื่อไปเทียบกับอันดับและคะแนนในตารางก็เป็นทีมเยือนดูดีกว่าอีก เพราะนั้นดูมันก้ำๆกึ่งๆนะ แต่ถ้าจะเอากันแบบจริงจังเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันโน้มไปทางมึนเช่นกันบัตเหมือนกันนะสำหรับข้อมูลพื้นฐาน อย่างไรก็ตามครับมาดูอีกข้อมูลหลักสำคัญครับราคาพูและแฮนดิแคป วันนี้ในช่องของราคาพูเจ้าขยับลดลงหมดเลยในโอกาสเสมอ ในช่องเสมอครับ5รายครบถ้วน ในขณะที่ช่องทีมเยือนปรับเพิ่มขึ้นหมดเลยครับ5รายครบถ้วน ส่วนช่องเจ้าบ้านครับมีการปรับราคาลดลง3รายครับ ปรับขึ้น2รายครับ เพราะนั้นถ้าอ่านรวมๆเนี่ยเจ้ามองว่าโอกาสเสมอ น่าเป็นไปได้มากที่สุด แต่ถ้าจะมีฝั่งหนึ่งฝั่งใดชนะเจ้ากลับมองไปที่โมคุ้มนะ แฮนดิแคปเป็นราคาทีมเยือนมึนเช่นกระบาดบอลต่อครึ่งลูกในเลทนี้บอลต่อครึ่งลูกของมึนเช่นกระบาด มี4รายปรับราคาเพิ่มขึ้นครับก็คือไม่เชื่อใจว่ามึนเช่นกระบาดจะสามารถกินราคาแฮนดิแคปนี้ได้สำเร็จ แต่ในขณะเดียวกันบอลรองโมคุ้มกับมีการเชื่อใจอยู่ถึง4รายปรับราคาลดลง มองว่าเจ้าบ้านโมคุ้มมีโอกาสกินแฮนดิแคปนี้ได้มากกว่า เพราะนั้นมันก็เลยสะท้อนมาที่ราคาพูนะครับที่มองโอกาสเสมอเป็นหลักรองลงมาคือช่องเจ้าบ้านชนะ มันก็เลยสอดคล้องกันกับทั้งราคาพูแล้วก็ตัวแฮนดิแคป เมื่อมันเป็นเช่นนี้บวกกับข้อมูลพื้นฐานเมื่อสักครู่ ยังคงน่าอยู่รองโมคุ้มเจ้าบ้าน เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด10ดาวตัวที่2ครับวันนี้โมคุ้มจะ ไม่แพ้เป็นพื้น มาตัวสุดท้ายครับของ EP 1 ครับ10ดาวตัวสุดท้ายนะครับเป็นเกมระหว่างบาเยิร์นกับเบรเมน มาเช็คข้อมูล2พูดูแฮนดิแคปกันครับแข่งขันกันตอนที่ 2:30 นะ สนนราคาให้บาเยิร์นมาเป็นต่อที่2ลูกควบ แน่นอนครับบาเยิร์นเจอใครก็ตอบแพงทั้งนั้นแหละ จะนอกบ้านในบ้าน ก็ราคา ตึงๆประมาณนี้ สถานการณ์ในลีกตอนนี้ก็บาเยิร์นขึ้นไปนำเป็นทีมจ่าฝูงเรียบร้อยแล้วนะ มีอยู่28คะแนนครับ ส่วนทีมเยือนน่ะ เบรเมนน่ะอยู่อันดับที่7ของตารางมีอยู่21คะแนน ผลงาน5เกมหลังสุดของบาเยิร์นมิวนิกยังคงยอดเยี่ยมแล้วครับชนะมาอย่างต่อเนื่อง นะทำกำไรได้4เกมขาดทุน1เกม ก็คือเกมล่าสุดที่บุกไปชนะแฮร์ธ่าเบอร์ลินได้แค่ 3-2 แล้ววันนั้นบาเยิร์นก็เป็นตัว10ดาวด้วย นำ 3-0 นำ 3-0 นำทีมอย่างแฮร์ธ่าเบอร์ลิน 3-0 ไม่รู้เกมรับไปเกิดอะไรขึ้นถึงปล่อยให้ทีมอย่างแฮร์ธ่าเบอร์ลินไล่มาได้ถึง2ประตู จริงๆแล้วยังมีเวลาเหลือเยอะแยะที่บาเยิร์นมิวนิกจะเพิ่มสกอร์นะแต่สุดท้ายก็ ทำด้วยลูกหนึ่งแล้วก็ VAR ยึดคืนไปหลังจากนั้นก็เงียบกริบ กลายเป็นบอลยิงไม่ขาดซะอย่างนั้น แต่อะไรก็ตามครับถ้ามองตามเนื้องานตอนนี้คือผลงานภาพรวมดีการลงทุนดีมีกำไรกินหรูอยู่สบายได้ ส่วนทางทีมเยือนเบรเมน5เกมหลังสุดในทุกรายการพวกเขาชนะ2 เสมอ1แพ้2ครับก็อยู่ในเกณฑ์ดีปานกลาง ก็ตามมาตรฐานของพวกเขาแหละประมาณนี้นะสำหรับเบรเมน ไม่ได้แย่แล้วก็ไม่ได้ดีนัก ในแง่การลงทุนกำไรเกมเดียวเจ้า1เกมขาดทุน3เกม อันนี้ห่างลงกบนี่แล้วก็เข้าเนื้อนะเพราะนั้นในภาพรวมของผลงาน5เกมและการลงทุนบาเยิร์นดีกว่าอันดับและคะแนนในตารางบาเยิร์นดีกว่า ไม่แปลกใจเลยสถิติการเจอกันกับบาเยิร์นดีกว่า5เกมหลังสุดพวกเขาชนะ4เสมอ1อันที่จริงถ้าย้อนเป็น10เกมนะผมย้อนไปให้เลย10เกมหลังสุดที่เจอกันเนี่ย บาเยิร์นชนะ9แล้วก็เสมอ1แต่ในผลงานที่บาเยิร์นดูดีกว่าเห็นชัดเจนกว่าโดดเด่นกว่า ใครจะเชื่อครับถ้าเอา ราคาแต้มต่อเท่าเกมเนี้ย2ลูกคือ2ลูกควบเนี่ยไปเป็นตัวตั้ง แล้วก็มองหาเกมที่ทำกำไรกับบาเยิร์น ในช่วง10เกมหลังสุดที่เจอกันมาเชื่อไหมว่ามีแค่เกมเดียวเท่านั้น ที่บาเยิร์นมิวนิกเปิดบ้านเอาชนะแวร์เดอร์เบรเมน 6-1 คือเกมนั้นเกมเดียว ที่กินราคาแพงเท่าเกมนี้ได้คือ2ลูกควบ ที่เหลือเป็นบอลรองเบรเมนกินราคาได้ทั้งหมด ก็จะบอกว่าในเรื่องของข้อมูลนะ ถ้าเอาแบบ อย่างที่ตาเห็นเนี่ยบาเยิร์นมิวนิกดูดีกว่าทุกจุดเลย แต่ถ้าเอาแบบที่ลึกซึ้งถึงราคาต่อรองด้วยก็อย่างที่บอกครับสถิติการจัดการเป็นเบรเมนดูดีกว่า ในแง่การลงทุนนะแบบมีแต้มต่อนะ2ลูกควบเท่าเกมนี้ มาส่องพูดูแฮนดิแคปครับจากบรรดา5เจ้าท็อปมองเกมคู่นี้ ไว้อย่างไรประมาณการอย่างไร ก็ต้องบอกว่าวันนี้ในช่องของราคาพู เจ้า3รายเลือกในช่องบาเยิร์นมิวนิกครับ แต่ต้องบอกว่าวันนี้มันดูราคาแปลกๆนะเพราะว่าปกติเวลาบาเยิร์นมิวนิกลงเล่นกับใครเนี่ย เจ้ามักจะเทหน้ากระดานเลย5ราย4รายเชื่อใจบาเยิร์น แต่วันนี้ rate ก็จ่ายตามปกติครับ 1.15 1.16 แต่วันนี้มีแค่3รายครับ ที่ปรับทางช่องบาเยิร์นมิวนิกลดลง มี1รายส่วนขึ้นมี1รายไม่ขยับราคา ก็ดูจะไม่ค่อยจะอยู่ในทิศทางเดียวกันสักเท่าไหร่นะดูมัน แปลกๆช่องเสมอปรับเพิ่มขึ้น4รายครับ ช่องทีมเยือนก็ปรับเพิ่มขึ้น4ราย แต่เอาแหละถ้าเอามองตามเนื้องานตรงนี้ก็ยังเป็นบาเยิร์นแหละนะในสายตาเจ้ายังเป็นบาเยิร์นชนะ ตัวแฮนดิแคปในราคา2ลูกควบอันนี้จะโดดเด่นหน่อยชัดหน่อย เพราะในราคา2ลูกควบนี้เจ้ากลับไม่เชื่อใจบาเยิร์นเลย ปรับราคาเพิ่มขึ้นทั้งหมดเลยครับ5รายเชื่อว่าบาเยิร์นไม่กินราคาแฮนดิแคปนี้ได้ทำไม่สำเร็จ แต่ในขณะเดียวกันบอลรองอย่างเบรเมนครับ วันนี้มี5รายปรับราคาลดลงครับค่อนข้างเชื่อใจเบรเมน ว่าจะกินแฮนดิแคปในราคา2ลูกควบนี้ได้สำเร็จ เพราะนั้นพูนี้แฮนดิแคปนี้เชื่อว่าบาเยิร์นชนะแต่ไม่พ้นแฮนดิแคป2ลูกควบ บวกกับข้อมูลพื้นฐานเมื่อสักครู่ นะ ก็คงจะพอสรุปได้ว่าเกมนี้ บาเยิร์นมิวนิกจะเก็บชัยชนะได้สำเร็จแหละ นะชนะได้แน่ๆมี3แต้มแน่ๆแต่ ในเรื่องของแฮนดิแคปในเรื่องของการลงทุน จะเป็นเบรเมนที่สามารถเก็บกินไปได้ครับไม่แพ้ราคา2ลูกควบนี้อย่างแน่นอน ส่วนรองเบรเมนครับเป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด10ดาวตัวสุดท้ายใน EP 1 นี้ นะนั่นคือ3คู่ครับ เจอกันใน EP 2 ครับอย่าลืมฟังนะ ก็ขอให้เราโชคดีครับเจอกับบอลโอเคได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ